ใส่ drop in hook ก่อน ไม่งั้นมันจะใส่เสียบไปยากเพราะมันต้องมี
ความประทับใจสำหรับคอร์สนี้นะคะ ก็คือใช้ระยะเวลาสั้นเพียงแค่ สอง วันเท่านั้นนะคะ ก็สามารถได้รับความรู้เกี่ยวกับการจัดฟันแบบ Damon ได้ดีค่ะ แล้วก็ได้เห็นเคสแปลกๆ มากมายที่แบบเราสามารถร่วมกับการจัดฟันร่วมกับสาขาอื่นๆด้วยในการแก้ไขปัญหาต่างๆอะค่ะ ก็เลยชอบมากเคสนี้แนะนำค่ะ
มาร่วมงานที่ทางพลัสจัดนะคะ มาอัปเดตความรู้เกี่ยวกับการจัดฟันของ Damon ค่ะ อาจารย์จอยสอนดีมาก แล้วก็มี trick มีเทคนิคต่างๆ ของการจัดฟันให้เราแบบเพิ่มขึ้นสอนสนุกแล้วก็เข้าใจง่ายค่ะ
ได้รับความรู้ใหม่ๆเยอะมากค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างเคสให้ดูเยอะแยะเลย ก็สนุกมากค่ะ แล้วก็เรียนไม่เครียดเลยไม่กดดันด้วย
วันนี้ที่ได้มาเรียนก็รู้สึกว่าได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็อาจารย์สอนดีมากนะครับ มีตัวอย่างมีข้อแนะนำต่างๆเยอะมาก อยากให้มีกิจกรรมนี้บ่อยๆครับ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ เพิ่มวิชาการทั้งในแง่ของการที่เราจัดฟัน แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเป็นหมอ pros ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเติมเต็มในแง่ของ treatment of choice ให้คนไข้ได้มากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Plus Dental ด้วยค่ะ
เรารู้สึกว่าเออมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ในบางเทคนิคในบางมุมที่เราแบบไม่เคยมองเห็นมาก่อน ถ้าหากได้เจอปัญหาที่สามารถจะปรับนำไปใช้แล้วก็สามารถที่จะผ่านปัญหานั้นไปได้ครับ
รู้สึกว่าสอนให้ให้ความรู้ดีครับ ก็ตั้งแต่เรื่อง set up case ครับ ดูเรื่องของโปรไฟล์ก่อนครับผมว่าแบบ macro เป็นยังไงมินิเป็นยังไง micro เป็นยังไง แล้วก็ต่อมาก็คือดูเรื่องของฟันวางแผนระหว่างสหสาขาวิชาด้วย pros ในเคสของ full mouth rehab แล้วก็จะไม่เห็นแบบภาพรวมตรงนี้กว้างยิ่งขึ้นครับ เทคนิคใหม่ๆ ก็ได้ความรู้มากเลยครับวันนี้
หมอวัลลภสุวรรณมโนนะครับ ในฐานะประธานองค์กรทันตแพทย์ Plus Dental Clinic นะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญน้องๆนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรมการสัมมนาให้ความรู้ที่ทาง Plus Dental จัดขึ้นนะครับ ในวันนี้ทาง Plus Dental เราได้จัดกิจกรรมการจัดฟัน Damon นะครับ วันนี้ได้รับเกียรตินะครับจากอาจารย์ทันตแพทย์วลีรัตน์นะครับ มาช่วยให้ความรู้ในเรื่องของการจัดฟันแบบ Damon ก็หวังว่าครั้งหน้านะครับจะมีพี่ๆน้องๆนะครับ มาร่วมกิจกรรมกับเรามากขึ้นนะครับ ถ้าสนใจอยากร่วมกิจกรรมกับ Plus Dental ก็ติดต่อมาที่ Plus Dental ได้เลยนะครับ